In New York, I merely
ในเกม มายคราฟเอาชีวิตมอดต่อนะครับกับคลิปที่แล้วก็ แกง จนปราสาทเสร็จเรียบร้อย ในคลิปนี้มา ทำก็แกงพื้นกันนะครับและทำทางเดินนะครับแต่ต้องลืมกดได้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วคำแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับมาเริ่มกันเลยครับอย่างแรกคือเอาหินมาก่อนครับ เอาพวกโซน ของเกม มาเกมเริ่มเลยครับ นั่นก็คือเคลียร์พื้นก่อนนะครับ เคลียร์ไปก่อนนะครับคือ กดย่อทำไม ไม่ โอ้โห ไม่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  ไม่ลงมาลงมา ไกลๆไม่ไม่ไม่อยากไกลไม่อยากไกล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 แล้ว แล้วมีเด็กนรก นอนนอนนอน วันที่25แล้วครับ เหมือน แปะหิน ครับ ขูดนี้ ทำให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็แปะไฟทำรั้วแปะไฟแถวๆนี้ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ทำอีกตรงนี้ข้างหน้านู่นครับ เก็บของก่อน ของเกม ฮะ โอเคเริ่มก่อนเลยครับ อุ้ยถ้าอยากมาใน Adventure และ Facebook ก็คอมเมนต์ได้เลยครับอย่างของที่เชียงชื่อให้ครับ ถึงเรียบร้อย แล้วก็เคลียร์ขุดนี้ออกก่อนครับ เมื่อเทียบของผมนะครับใช้คอร์สมาทำเป็นทางเดินนะครับ ก็เหมือนนี้ครับ เหมือนกันครับ แต่ว่า แล้วก็ผมก็สร้างเซิร์ฟเป็ดแนวซอมบี้นะครับ ทำให้เสร็จก่อนครับ คือขุดนี้ก่อนครับอ้อมทะเล ไม่ใช่ทะเลอ้อม เคลียร์ตรงนี้แตะ จึบจึบจึบ ทิ้งแค่ครั้งนี้ครับจึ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 บ จึบจึบจึบ และทำนี้เพิ่มเติมนะครับ คำนี้แปลกว่าไปด้วยครับ วันนี้แหละครับ ต่อไปคือเอาไม้โอ๊กมาหัวใจเริ่มครบแล้ว หัวใจแห่งความรัก แบบนี้ แบบตรงนี้ครับ ตรงนี้ ก็วันนี้ครับ วันนี้ก็ไม่สวยก็รอก่อนครับ ของซ้ายฮอปเปอร์มาค่ะเป็นตะเกียงครับ เดี๋ยวค่อยๆของซ้าย ฮอปเปอร์แดงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เกาไปก่อนครับ ฮอปเปอร์ผมยังน้อยอยู่ หรือ เยอะอยู่ มั้งนะครับ เคลียร์ วันนี้ทอดคาก่อนกัน ตรงนี้ และแปะตรง นี้ ขุดนี้เรือนี้ก่อนครับ และแปะตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ดูดีขึ้นเยอะ มีหินเยอะไหม มีเยอะเดี๋ยวผมกะทำแถวนี้แล้วครับ จึ๊บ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  ทำได้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวผมก็พักผ่อน พักคอด้วยครับ คอผมก็จะไปแล้วครับ จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วางรั้วตรง นี้ จึ๊บ จึ๊บคนนี้ วางรั้วตรงนี้ครับจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ แปะ วันนี้เลยครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเอาคนนี้เอาก่อน ประหยัดรั้วครับ จึ๊บ เมื่อผมไม่มีไม้ไผ่ก็ใช้นี้ไปก่อนครับ จึ๊บ เรียบร้อย แล้วผมก็เดี๋ยวอันนี้มืดไหน น่ากับมืดนะ เดี๋ยวของทำนี้เป็น ใช้เอามาไม้มา เอาไม้โอะมาเยอะก็อันนี้ ซอมบี้บีไม่ กัดฉันไม่ได้หรอก นายมีเสือซอมบี้เหรอ แปะไว้เลยครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ก่อนเลยครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ จึบ จึบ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  จึบจึบ จึบจึบจึบอาหารหมด ที่หายไปเนิน ก็ที่เราจัดการนี้ของขอ คำนี้แป๊บๆหนึ่งทำพื้น แอ่งน้ำซูก้าเคนนะครับ จึบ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  จึบจึบ แปะ ไฟ ให้ตัวฟาร์ม จึบ จึบ โอเค วันนี้ครับโอเคก็โอเคสำหรับปีนี้ครับ คลิปหน้าให้ผลให้ทำไมรอรับชมได้เลยครับ จะ ให้ผลทำตรงนี้ ก็ของเล่นต้องถังไม้ อีกทีนึงนะครับลงเหมืองและ ทำไงให้เสร็จๆนะครับ และถ้าลืมกดได้กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับขอไว้ครับ2ไลค์และกดติดตาม2คนเดี๋ยวกลับมาทำคลิปก่อนเลยครับ สำหรับคลิปนี้บายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับผมก็จะ300ผู้ติดตามแล้วก็สนับสนุนผมนะครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย